อันนี้หอย มาจากธรรมชาตินะครับ เก็บมาได้สามมื้อ ไข่เหรอครับนี่นะครับ พอดีพวกนี้ผมเลยเปลี่ยนน้ำออก ครับเก็บมาจากธรรมชาตินะครับมีหน่วยใหญ่ กับไข่เหรอ ไข่ครับ ทั้งสีทองสีดำ เลี้ยงเหรียญเบิ้งเสร็จแล้วครับถ้าเทียบมัน มีราคา เป็นธุรกิจใด นี่เก็บมาจากธรรมชาติครับต่อไปนี้ผมก็สิลองคัดเอาแต่หมู่สีทองออกไว้ต่างหากเบิ่งว่ามันสิ มีแต่พันธุ์สีทองหมดบ่เพราะอันนี้ผมเอาใส่ผสมกัน แต่ว่ามันก็เป็นพันธุ์พื้นพันธุ์พื้นเมืองพอดีผมก็ว่ามันสิแข็งแรงอยู่ล่ะ นี่ครับ หลาย ออกไข่แล้วสามมื้อครับเอามาจากหนองแล้วครับเนี่ย กองเต็มอยู่นี่ ไว้ถ่ายน้ำออก มันแช่ให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่ผมเลี้ยงแบบบ้านๆบ่มี ทฤษฎีบ่มีหยังดอกครับ ก็บ่ว่าสิดีเดะเฮ็ดเบิ่งซื่อดอก มันบ่มีทฤษฎีมันก็สิบ่ดี เลี้ยงตามกะเยอบ้านเราว่า เห็นเพิ่นเลี้ยงก็อยากเลี้ยงนำ เลี้ยงไว้เป็นที่พักผ่อน พอได้ออกมาเบิ่งมาแยง นี่ครับ